โอ้ไอ้หนูแกเก่งมากนี่ผ่านมาถึงตรงนี้ได้โฮ่ฮ่อฮ่อเลือดฉันต้อง 2,300 เลยนะ
เฮ้ยเลือด2,300แล้วยังไงวะฉันเลือด50เว้ย
โอ้ฮ่อฮ่อฮ่อโอเคได้ฉันจะไม่ออมมือให้หนูนะอย่าหาว่าน้าสอนละกันเอาละด่านพีระมิดแล้วก็ตัวสฟิงค์จะเป็นพยานให้กับการต่อสู้ของเราทั้งสองคนเอาละเริ่มมาแล้วนะครับนะโอ้โหเอาละฉันจะจัดการแกนะเจ้าหนูอยู่นิ่งๆให้ฉันตีละกันมันไม่เจ็บหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแกได้รู้ว่าฉันผ่านรอบลึกมาได้ยังไงเอาล่ะกินซะนี่แหละ
โอ้อะไรกันวะไม่โอ้โหแม่งโยนหอกมาโอ้ตะกี้กูเห็นมึงถือแค่อันเดียวแล้วทำไมตอนนี้มีมากกว่าหนึ่งวะเนี่ยโอ้โห วันนี้ครับตอนนี้ผมก็กลับมาที่เกมแชทเกมตัวหนึ่งชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับในวันนี้นี่ผมจะมาทำการเล่นตัวละครไปของสุดโหดนะครับนะซึ่งผมจะเปิดพลังก๊อตให้กับตัวละครที่สามารถโยนของได้นะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยเห็นผมเล่นแล้วแหละหลายครั้งแล้วด้วยนะครับนะแต่คราวนี้นะครับมันมี damage ไงมันมีแบบว่า ตัวเลขบอกเลือดเราไงซึ่งมันจะเจ๋งมากนะครับถ้าสมมติเราโยนไปแล้วเราสามารถรู้ได้นะครับว่าการโยนแต่ละครั้งของเรานะครับ damage เท่าไหร่นะครับนะ เอาละมาเริ่มกันใหม่นะครับ ตัวแรกนะครับที่จะต้องรอนะครับก็คือแอริสนะครับนะเจอกับบักคอนะครับบักคอบอกเดี๋ยวผมจะโยนให้แม่งไส้แตกไปเลยเอาละมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงลุยนะครับนะแอริสเลือด 4,000 นะครับกับการโยนหอกไม่รู้กี่ร้อยชิ้นนะครับประมาณ200นะครับโยนไปครั้งหนึ่งนะครับนะดูซิแอริสจะสามารถรับได้หรือเปล่านะครับนะจากเลือด 4,300 เอาละแกมาสู้กับฉันอ้าวตัวคนโยนแม่งปลิวไปนอกโลกแล้วนะครับนะส่วนตัวคนโดนเป็นยังไงนะครับโอ้โหฉันไหวนะโอ้โหเลือดลดอย่างรวดเร็วแอะโอ้โหไม่รอดว่ะแม่งโอ้ยนะครับนะมันแรงเกินไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต่อมาลองเจอตัวละครปล่อยงูดูนะครับนะโอ้โห ถ้าผมเพิ่ม damage มันเข้าไปนะครับนะเพิ่มการปล่อยมันโอ้โหมันจะปล่อยงูมากกว่า1ตัวแน่ๆเลยนะครับนะมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งคราวนี้เจอกับฝูงเทควันโดนะครับนะพวกเราจะเตะมันพวกเราโอ้โหเลือดเยอะกว่ามันต้องเยอะเอาละพวกเรามีเยอะกว่ามันต้องเยอะด้วยเอาไหนนี่บอกเดี๋ยวแกได้รู้ว่าฉันทำอะไรได้เอาไปโง่นี่โอ้โหมันโยนอะไรมาวะด่าเฮ้ยมันโยนไหเฮ้ยในไหน่าจะมีปลาร้านะปลาร้าเตี่ยมึงนี่เจอกับงูเลยเป็นไงอ้าวงูมีตัวเดียวชิบหายแล้วเอ้าโดนเตะซี่โครงโอ้โหแตกตาย เอาใหม่เว้ยฉันจะเอาใหม่คราวนี้แกเจอฉันแน่ <laughs> ข้าจะปล่อยงูออกมาเยอะๆเลยออกมานะครับเป็นไงโอ้โหงูไม่แค่ตัวเดียวอีกแล้วชิบหายแล้วสวยแล้วเทพเจ้าไข่แม่งไม่ช่วยกูเลย โดนเตะนะครับนะไส้แตกแอะตาย เอาล่ะนะครับต่อมาเจอกับเทพธนูอพอลโลโอ้โหได้ข่าวว่าแกรังแกคนที่ไม่มีทางสู้อย่างนั้นเหรอไอหมอนั่นมันแค่ชาวนาจับงูออกมาปล่อยเฉยๆเอาล่ะพวกแกเทควันโดตายกันให้หมดซะเอาล่ะนะครับนะข่าวดีนะครับเราจะได้เห็นอพอลโลนะครับเทพอพอลโลนะครับยิงธนูออกมาเป็นล้านอันนะครับนะเอาล่ะพลังธนูอ๋อแสงของฉันโอ้1 2 3ยิง อ้าวแม่งโดนแค่เดียวอะไรวะ โอ้ขอมาอีกรอบหนึ่งพลังธนูแสงวิญญาณปิดชีพหลอนกูพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้โหโคตรเท่พวกเรา โอ้โห ใครจะกันได้นะครับดูดิโอ้ยลูกธนูอพอลโลนะครับนะแยกชิ้นออกมาเป็นโอ้โห200-300 อันน่ะนะครับนะพุ่งออกมาเลยตูมวู้ใครจะหยุดอยู่อ่ะโดนทีอ่ะแต่อพอลโลตายนะครับนะคนที่ยิงจะปลิวเสมอนะครับนะเมื่อ ชิ้นอาวุธเยอะเกินไปนะฮะ ท่านผู้ชมต่อมาลองเจอทอดูดิทอบอกเฮ้อเอาละถ้าโยนค้อนแยกออกมาเป็นพันอันอย่างนั้นเหรอเอาละลองดูซิเอาละหมุนวุบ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 เอาละเว้ยดูซิมันจะโยนไปไงเอาไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยเอาไม่เป็นไรนะครับนะโอ้ตายซะเจ้าฝูงเทควันโดโง่ๆนี่แหละนี่โอ้โห damage มันแรงมากเลยนะครับไอ้ทอเนี่ย เอาละท่านผู้ชมต่อมาลองเซนเซดูนะครับเซนเซบอก
โอ้ย ฉันมาแล้วโอ้ย
โอ้ยปล่อยจนลอยนะครับ โอ้โห ปล่อยลอยอย่างนี้ใครจะสู้มึงได้วะเซนเซโอ้โห ปล่อยจนปิวนะครับนะเซนเซบอกกูอยู่นี่
ช่วยด้วยไอ้ข่อย
นะครับนะโอ้โห ตก map ไปเลยนะครับนะเนื่องจากปล่อยออกมาเยอะเกินเอารับต่อมาตัวละครไทยที่ผมสร้างนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับอาจารย์ชัชชาติเลือดเท่าไหร่นี่ก็บอกเลยนะครับว่าเลือดเป็นล้านนะครับนะนี่ซึ่งถ้าสมมติมันเจอกับอาจารย์ชาติเวอร์ชัน2นะครับนะเลือดจะเท่าไหร่ปึ๊บหอของฉันน่ะประมาณ100 ล้านนะครับนะ E เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่หมื่นล้านปะเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ที่รู้มากกว่าล้านแน่นอนเอาล่ะนะครับอาจารย์ชัชชาติเวอร์ชั่นตอนที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพแล้วเอาละเจอกับเวอร์ชั่นเดินตีนเปล่านะครับนะเอาละเจอกันนะครับจะเป็นยังไงครับสองตัวนี้ตุ้ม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 โหฉันน่ะต่อยแกหมัดเดียวแกตายแน่นอนเลือดแกเป็นล้านอย่าคิดว่าแกจะสู้ฉันได้เอาละมาดูกันนะครับนะ ไอ้นี่บอกพลังหยุดนิ่งไม่ไหวติงจะทำให้ฉันนั้นไม่เป็นไรต้มไม่เป็นไรเตรียมนี่ดอกเดียวตายเลยโอ้โหโคตรแรงนะครับนะ เฮ้ยท่านผู้ชมต่อมาลองเจอกับไซตามะดูดิไซตามะจะเป็นยังไงอุ้ยไซตามะเลือด 7,900 เองนะครับมาไซตามะบอกเฮ้อมันเป็นเพราะว่าฉันน่ะหลบเก่งยังไงล่ะเฮ้อฉันเลยไม่มีทางโดนหมัดใครสักคนเลยเอาละมาดูนะครับนะไซตามะกับอาจารย์ชาติโอ้โหอาจารย์ชาติแม่งเลือดโคตรเยอะเอาล่ะไซตามะบอกพลังหมัดลม ต้มนี่เป็นไงอาจารย์ชาติบอกโอ้ กูเปลวเลยไอ้แม่ย้อยฮึบอ้าโอ้ยเปลวไปนอกโลกเลยนะครับนะเฮ้อก็บอกแล้วถึงแม้ฉันจะเลือดน้อยก็จริงแต่ก็ไม่มีใครต่อยฉันเข้านะ เฮ้ยท่านผู้ชมจริงหรอว่าไหนลองดูดิเอาตัวละครที่แบบว่ายิงอัดใส่มันเยอะๆเลยนะครับนะผมจะลองเอาเป็นบาลิสต้าด้วยนี่บาลิสต้าอัดเข้ามาเลยอัดเข้ามายิงอัดมันให้หมดนะครับนะแล้วดูซิมันจะตายหรือเปล่านะครับปล่อยเยอะๆออกมาในวิเดียวนะครับนะ แล้วก็ธนูอพอลโลลองดูดินี่โอ้ยเอาละลมยิงอัดเข้าไปนะครับนะไซตามะจะไหวหรือเปล่า1 2ลุยปุ๊บผมคิดว่าคอนเทนต์นี้จะทำให้เครื่องผมระเบิดแน่นอนเพราะว่ามันจะจับมัดรวมกันภายใน3 2โอ้โห บักจอสลัดนะครับนะที่มันยิงติดเชือกมันยิงไปก่อนเพื่อนนะครับดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับยิงไปแล้วโอ้โหไซตามะบอกกูโดนเต็มๆดอกนี้นะครับแต่เลือดไม่ลดนะครับนะเลือดมันอยู่ที่7939จำไว้นะครับนะมาดูกันว่าจะลดหรือเปล่านะครับ7939จำไว้ส่วนตัวที่เหลือกำลังชาร์จตีบักหอกโยนไปแล้วนะครับนะต่อไปตูมนะครับส่วนธนูนะครับกำลังยิงตามไปแต่โดนหมัดไซตามะซะก่อนนะครับตูมโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเละทุกอย่างแต่ก็โดนตัวไซตามะนะครับต่อมานะครับตัวต่อไปนั่นก็คืออพอลโลกูไม่ได้มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับนะ นะครับตาย7939เท่าเดิมนะครับนะเลือดไม่ลดแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ เอาละครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับนะว่าไอ้ปื๊ดกับไททันเอเรนใครโหดกว่ากันนะครับไททันเอเรนเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยคนสร้างคือใครนะครับนะก็คือผมเองนั่นแหละ800,000นะครับนะส่วนบักปื๊ดนะครับนะเท่าไหร่วะบักปื๊ดน่าจะประมาณ2 ล้านมั้งไม่รู้ดิ2 ล้านหรือ200,000น่าจะ200,000แหละนะครับนะเอาล่ะมาเจอกันนะครับจะเป็นยังไงลุย มาสู้กันตุ้มนี่ชนกันนะครับระหว่างไททันหนาเลือดไอ้ปื๊ดมันเปิดแล้วนะครับเท่าไหร่200,000จริงๆด้วยนะครับเลือดไอ้ปื๊ดแค่200,000เองนี่หว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับนะก็นึกว่ามันเลือดประมาณล้านนะครับโอ้โหโดนไททันต่อยตายนะครับส่วนไททันเลือดลดขี้ปะติ๋วเดียวเองนะครับนะ มันทำให้เรารู้นะเวลาเห็น damage แบบพวกเนี้ยนะครับนะมันทำให้เรารู้ว่าแต่ละตัวมันตีแรงเท่าไหร่เลือดลดเท่าไหร่นะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับบักบาเรียนะครับซึ่งบาเรียมันจะไม่ทำอะไรใครนะครับเลือดมันแค่ 14,000 เองนะครับนะเจอกับบูมแมรงดูซิบูมแมรงจะทำยังไงกับมันดีนะครับนะเอาล่ะซึ่งตอนนี้พวกบูมแมรงบอกโอ้พวกเราจะทำให้เลือดมันลดให้ได้ภารกิจของเราโยนไปเพื่อจะ หายไปแล้วนะครับนะแสดงว่าใช้ได้ผลแต่ทำไมบูมแมลงออกมาแค่นี้เองหมายความว่ายังไงวะจึ๊บปะจึ๊บปะจับจับยังไงยังไงเอ้าเอ้าเอ้าทำไมเครื่องกูกระตุกเอ้าเหมือนออกไปเยอะแต่ออกไปแค่2ชิ้นเองเอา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 โอ้โหแหลกมากแหลกมากแหลกมากโอ้โหต้องกลับไปก่อนนะครับงงมากตะกี้ สงสัยมันเด้งหลายทีมั้ง ลองแก๊งยิงหนังสติ๊กดูนะครับนะแก๊งยิงหนังสติ๊กจะสามารถเจาะทะลุบาเรียไอ้นี่ได้หรือเปล่านะครับนะพวกเรายิงหนังสติ๊กไปปิ้วโอ้โหคนยิงแม่งหายไปแล้วนะครับนะส่วนลูกหนังสติ๊กลูกหิน โอ้โหทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่ฉันกันได้หมดเว้ยโอ้แม่งสุดยอดเว้ยไอ้หมอนี่ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับเจอกับโอ้ยนะครับนะอาวุธเทพเจ้าข่อยนะครับเลือดแค่400,000เองอะไรวะโอ้ อาวุธเทพเจ้าข่อยคือเลือดไม่เยอะหรอกนะครับนะอ่ะลองดูดิต่อสู้จะเป็นยังไงไอบาเลียจะไหวหรือเปล่านะครับนะลองดูดิ1 2ลุยปุ๊บปั๊บปั๊บวางไปด้านหลังนะครับตูมเรียบร้อยนะครับนะบักบาเรียซีมองเท่งแสดงว่า damage ตัวนี้แรงมากนะครับนะ damage อาวุธเทพเจ้าข่อยนะฮะ ตะกี้เราเห็นอาวุธเทพเจ้าข่อยไปแล้วงั้นเจอกับบักข่อยร่าง gaming ดูนะครับโอ้โห 2.25 e บวก09โอ้โหเท่าไหร่วะ200 ล้านเหรอ 2,000 ล้านเหรอไม่รู้นะครับนะโอ้โห ใส่แว่นออฟตันอีกต่างหากนะครับนะโอ้โหเพราะฉันมันหล่อเท่ยังไงล่ะเอาละนะครับต่อมาลองเจอดูดิวูบข้ามาแล้วข้าจะเสกเจ้าให้กลายเป็นหมาแอะตายนะครับเป็นไงล่ะเจอข้าไอ้ตูนมึก เอาละครับต่อมาท่านผู้ชมผมสงสัยน่าดูนะครับนะผมอยากลองโยนหอกใส่มันดูดิลุมโยนหอกใส่มันทีเดียวแบบเยอะๆดูนะครับดูซิมันจะต้านได้หรือเปล่านะครับหรือว่าคอมผมจะดับไปซะก่อนนะครับนะก่อนที่จะได้เห็นเอาละโอ้พวกเราโยนใส่มันแล้วไอ้หมอนี่มันต้านได้โอ้ยไอ้พวกโยนแม่งปลิวหมดแล้วนะครับนะโอ้โยนไป มาแล้วนะครับหอกประมาณโอ้โห300 600 900 12โอ้โห 1,500 อันนะครับ1,500 ชิ้นนะครับนะโอ้โหหอกรวมกันฆ่ากันได้โอ้โหไอ้บาเรียแม่งกันได้ทุกอย่างจริงๆเลยดูดิ ฆ่ากันได้ติ๊ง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 นี่ข้าบอกแล้วว่าฆ่ากันได้โอ้โหแม่งสุดว่ะสุดว่ะแม่งกันได้ทุกอย่างเลยว่ะ แล้วถ้าสมมติเป็นอาวุธของอพอลโลล่ะนะครับยิงออกไปนะครับเป็นธนูแสงนะครับนะฟู ตูมไปแล้วครับโอ้โหตัวคนยิงแม่งปลิวไปแล้วนะครับนะแต่ตัวลูกธนูยังไม่ไป พุ่งมาแล้วโอ้ข้าก็กันได้เหมือนกันจึ๊บโอ้โหผ่านตัวไปเลยเฮ้ยเลือดลดนะท่านผู้ชมเลือดลดนะครับนะแสดงว่าลูกธนูอพอลโล ไอ้บาเลียกันไม่ได้นะครับต้องเจอลูกธนูเทพเท่านั้นนะครับนะดูดิเลือดลดอยู่นะครับนะแต่ก็ตายนะครับนะบักอพอลโลกู เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับลองให้นนทกนะครับเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห2 ล้านนะครับนะโอ้โหเยอะมากเจอกับบักคอยล่างเกมมิ่งนะครับที่น่าจะประมาณเลือด200 ล้านแล้วครับนะลองเจอกันดูซิจะเป็นยังไง1 2ลุย มาแล้วครับวามด้านหลังนะครับนนทกนะครับพยายามจะโจมตีโอ้โห บักคอยล่างเกมมิ่งนะครับนะเอาละนะครับบักคอยล่างเกมมิ่งโอ้โหเลือดลดอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมดูเลือดเทพเจ้าคอยเฮ้ยไม่ใช่เลือดบักคอยล่างเกมมิ่งลดอย่างรวดเร็วนะครับนะ แต่ก็ตีไม่เข้านะครับนะเพราะว่าข้าโหดเกินไปยังไงล่ะโอ้โหเรียบร้อยใครชนะบูนะครับนะเรียบร้อยนะฮะโอ้โหฝ่ายบักคอยเกมมิ่งนะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับเพราะว่าโอ้โห ไอ้พวกนี้คือมันโหดมากดูดิดูดินะครับนะนนทกมันเยอะกว่าไงนะครับโหเรียบร้อยนะครับชนะ ท่านผู้ชมลองเจอกับอาวุธเทพเจ้าคอยอยู่ดิไอ้พวกนนทกจะสู้ได้หรือเปล่า1 2ลุยป่าวาไปด้านหลังจับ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 เร็วมากนะครับนะเฮ้ย ลุมชนะเว้ยเฮ้ยลุมชนะอาวุธเทพเจ้าคอยเหรอพวกเราชนะแล้วชัยโยนนทกของโลกชิบหายแล้วนนทกของโลกไม่ดีมั้งนนทกของโลกเนี่ยเอาล่ะท่านผู้ชมงั้นลองให้พระอิศวรนะครับตะกี้ผมพูดผิดทั้งคลิปเลยนะเรียกนนทกต้องนานนะครับนะไอ้นนทกคืออีกตัวหนึ่งนะครับนะเอาล่ะพระอิศวรนะครับนะลุมนี่บักไซตามะดูดีผมอยากเห็นไซตามะเลือดลดว่ะจะเป็นยังไงนะครับ1 2ลุยปึ๊บมาแล้วทำวาไปด้านหลังนะครับ ตูไซตามะ ต่อยนนทกนะครับต่อยซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ยนนทกอีกแล้วพูดนนทกอีกแล้วนะครับนะพระอิศวรนะครับนะพระอิศวรจัดการนะครับโอ้โหเสกโกเลมออกมาจัดไซตามะแต่ไซตามะก็รู้สึกว่าจะไม่ตายเลยนะครับนะเลือดไม่ลดด้วยโอ้โหไซตามะบอกเฮ้ยชิวๆเลือดฉันยัง7,000เท่าไหร่นะลืมแล้วนะครับนะโอ้โหดูดิดูดิดูดิ7,939เท่าเดิมเลยนะครับนะโอ้โห ไม่มีใครทำให้เกิดอะไรขึ้นวะเอ้ยเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมกลับมากันอีกนะครับนะโอ้โหไซตามะเลือดยังเท่าเดิมนะครับกูกลับมาเลือดยังเท่าเดิมเลยนะครับนะโอ้โหดูดิดูดิไซตามะโดนอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนะแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรไซตามะได้นะครับนะโอ้โหก็เกิดไปป้าบักไซตามะนี่เลือดไม่ลดเลยนะครับนะไม่มีใครสามารถทำให้ไซตามะเลือดลดได้นะครับนะไม่ว่ายังไงก็ช่าง เอาล่ะท่านผู้ชมยกเว้นตัวอะไรรู้ไหมยกเว้นนี่จะต้องเจอโกเลมยักษ์โอ้ข้ามาแล้วโอ้โหมันก็ยักษ์เกินนะครับเจอกับไซตามะนะครับนะโอ้โหเพราะว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ไซตามะหยุดนิ่งหรือว่าตายไปนะครับก็คือตก map แล้วก็ทำให้มันแข็งนี่แหละครับนะนี่เป็นสิ่งเดียวนะครับนะโอ้โห แม่งตัวก็ใหญ่เกินมึงทำอะไรของมึงเนี่ยดูดิทำอะไรอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าสิ่งเดียวที่มันกลัวนั่นก็คือน้ำแข็งนะครับนะกับการตก map นะครับนี่มันต้องแข็งนะครับซึ่งไซตามะบอกเฮ้อเอาละแกคิดว่าการทำน้ำแข็งแกจะทำได้แบบว่าฉันอยู่นิ่งๆให้แกทำหรือยังไงนี่ฉันก็จะต่อยแกเหมือนกันแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าต้องยิงนะครับทำให้ตัวมันแข็งให้ได้นะครับนะเจ้าไซตามะนะครับนะส่วนธนูมันก็หลบเอานะครับนี่โอ้โหต่อยไปแล้วหายไปแล้วนะครึ่งโลกนะครับนะ ซึ่งไซตามะโดนนิดเดียวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สูตรนี้ ใช้สูตรโกงนะครับนะทำให้ตัวละครของพวกเรานะครับนะปล่อยธนูออกมา300นัดนะครับโอเคเอาละแกเตรียมตัวตายได้เลยเจ้าไซตามะนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9กูดับอะไรวะเนี่ยนะครับนะ นะครับนะเอาละพวกเรายิง ตูมนะครับนะตูมตามแข็งแข็งกูบอกเลยไซตามะมึงตายแน่หลบไม่ได้หรอกนะครับตูมตูมตูมไซตามะโอ้อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหฉันแข็งแล้วฉันแข็งโอ้โหแต่ฉันก็ยังไปได้นะครับนะมันยังแข็งไม่สุดท่านผู้ชมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคือมันแข็งตายแล้วนะครับนะดูดิอีกนิดเดียว อ่ะงั้นเพิ่มความอีกนิดเดียวแล้วกันนะครับนะอ่ะเพิ่มอีกอ่ะเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะ1 2 ตูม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 โอ้โหยิงไปแล้วเครื่องกูหลุดแล้วเครื่องกูแหลกเครื่องกูแหลกแล้วไม่ไหวละอ่ะช่วยด้วยคิโมจิอ่ะ ช่วยด้วย แข็งไหมแข็งไหมแข็งโป๊ะนะครับนะโอ้โห ยังไงหิมะนะครับพวกธนูนะครับดูดิแต่มันไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะ มันยังเยอะไม่พอนะครับนะถ้าเยอะพอมันจะแข็งแล้วก็ตายเลยนะครับนะตายแบบว่าเลือดไม่ลดด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ไซตามะแข็งได้แบบว่าเลือดไม่ลดนะครับนะแบบว่าแข็งโป๊ะเลยนั่นก็คือเทพไมดัสนะครับนะโอ้ฉันจะแตะตัวแกว้าวเพื่อนเราตายแล้วหนึ่งแต่นั่นมันแค่ตัวล่อฉันจะแตะแกแบบใกล้ๆเอาล่ะไม่จะแตะนี่เรียบร้อยนะครับไซตามะแข็งโป๊ะนะครับนะตายเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ฆ่าไซตามะได้นะครับนะเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับผมลองเอาพวกพืชดูนะครับนะ เพิ่มดูดิแบบว่ายิงครั้งหนึ่งออกมา300นัดเดี๋ยวเครื่องแหลกนะครับเอาเป็นแค่อันเดียวพอนะครับนะโอเคเจอกับแซนนะครับดูซิจะเป็นไงแซนบอกข้อจะปล่อยกะโหลกออกมา100 อันส่วนพืชก็บอก
เฮ้ฉันจะปล่อยพืชออกมา200 อันเอาล่ะตายซะ
โอ้โหไม่ทันไรนะครับนะตายแซนซะก่อนแซนบอกเฮ้ยฉันหลบได้เฮ้ยอุ้ยเลือดแซนแค่10เองนะผู้ชม ใน mod ที่เขาปรับมานะครับเลือดแค่10เองนะฮะน้อยมาก อ่ะงั้นเจอกับธานอสแล้วกันนะครับโอ้โหแสนนะครับเปิดฉากก่อนนะครับปุ่มป้างป้างป้างไปเดโบโบไปเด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 โบงตายนะครับนะหุ้ยธานอสเกือบตายนะครับนะ เอาครับท่านผู้ชมต่อมานะครับรถถังเลือด 4,500 นะครับทหารเลือด 40 โอ้โหคราวนี้รถถังบอกพวกเราดัดแปลงมาอย่างดีแล้วเทพเจ้าคอยเข้าข้างพวกเราเราได้เปิดพลังก๊อตแล้วเราจะยิงใส่ไอ้ปอบผีฟ้าที่ไม่เคยชนะที่เลือดเป็นล้านเลยโอ้โหนะครับนะอันนี้หมดเริ่มต้นนะเนี่ยนะครับนะยิงมาแล้วโอ้โห รถถังดูแม่งยิงมานะครับท่านผู้ชมดูดิวิ่ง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 โอ้โหเสียงคอมกูแหลกแล้วนะครับโอ้ย ปอบผีฟ้าบอกเฮ้ยฉันกันได้ โอ้โหเลือดลดอยู่นะท่านผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะครับนะเราไม่ได้เห็นอย่างนี้ไม่บ่อยนะเลือดมันลดอยู่นะดูดิตัว ว้าปอบผีฟ้าบอกตัวกูไหม้เลยดำปิ๊ดปีนะครับแต่ฉันก็ยังไหวนี่ตาฉันยิงแกมั่ง ยิงใส่ใครวะนะยิงใส่ใครอ่ะเอ้าอะไรวะเอ้า อะไรวะยิงขึ้นบนฟ้านะครับนะ เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาอันสุดท้ายนะครับปิดฉากไปด้วยฮาวาชาสุดเจ๋งโอ้โหอันนี้ก็ยิงประมาณ50นัดอยู่แล้วนะครับเพิ่มคราวนี้เป็น350นัดต่ออันเดียวนะครับนะโคตรโหดแล้วต่อมาก็บาลิสต้านะครับโอ้โหอันนี้ยิงทีแรงถีบเยอะมากคราวนี้ยิงไปเลย300นัดนะครับในครั้งเดียวโอ้โหดูซิสลับกันนะครับนะยิงใส่บักคอยนะครับเวอร์ชันขี้เมากูขี้เมา เมียบอกให้กลับบ้านเลยอยากกลับบ้านนะโอเคนะครับนะเอาละ1 2 3ลุยบิกมาแล้วนะครับนะบักคอยบอกฉันจะเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นเอาแหละ ฉันอยากเดินเล่นเฮ้เครื่องกูแหลกเมื่อไหร่ตอนนั้นแหละก็ถึงเวลาตายนะครับนะโอ้โหโอ้โหยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วชิบหายโอ้โห จะมีโอกาสโดนไอ้ข่อยไหมนะนะครับนะไอ้ข่อยบอกฉันขี้เมาอ่ะไม่รู้เรื่องหรอก ฉันขี้เมาโอ้โหต้องโดนมันสักนัด ส่วนฮาวาชาเกิดอะไรขึ้นนะครับฮาวาชายิงจนถอยหลังอ่ะนะครับนะโอ้โห ส่วนบาริสต้านะครับยิงไปแล้วนะครับนะส่วนตอนนี้ไอ้คอยเป็นไงอุ้ยไอ้คอยรอดชุดที่1ไหมเฮ้ยชุดที่2มาเป็นไงรอดไหมรอดไหมอุ้ยไม่รอดว่ะ กูไปกับฮาวาชาเลยไม่ใช่ฮะไปกับบาริสต้าเลยโอ้โหโคตรแรงนะครับนะส่วนไอ้ฮาวาชาเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันนะครับดูมันดิ พวกเราแม่งแว้นแรงเกินไปว่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะเราจะได้เห็น damage แล้วก็เลือดของพวกมันนะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรที่มันแปลกใหม่มากสักเท่าไหร่นะครับแต่เราก็เห็นความตลกของเกมนะครับนะ ซึ่งมันก็แปลกดีนะดูดิไอ้นี่บอกฉันจะยิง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 ยิงตอนไหนวะ